สำหรับแฟนๆ คนที่ชอบทานอาหารเกาหลีนะครับจะต้องคุ้นเคยกับเมนูที่มีชื่อว่าจับเชแน่นอนนะครับจับเชเนี่ยก็คือเป็นเมนูวุ้นเส้นสไตล์เกาหลีซึ่งต้องบอกว่าเจ้าวุ้นเส้นของเขาเนี่ยจะต่างจากวุ้นเส้นบ้านเราเพราะว่าเขาทำจากมันเทศครับโดยทั่วไปแล้วเทคนิคในการทำเนี่ยจะไม่ได้ผัดตลอดนะครับจะผัดแค่ช่วงแรกแล้วช่วงหลังก็มาคลุกง่ายๆส่วนมากเขาก็จะรับประทานเป็นเครื่องเคียงนะครับหรือบางคนก็จะเอามาราดบนข้าวให้เป็นเมนูที่มีชื่อว่าจับเชบับนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะทำเมนูนี้เนี่ยคู่กับเจ้าเห็ดหอมซึ่งเข้ากันได้อย่างดีเหลือเกินถ้าพร้อมแล้วเรามาลงมือทำจับเชเห็ดหอมกันเลยครับ เห็ดหอมที่ผมใช้ในวันนี้เป็นเห็ดหอมแห้งนะครับต้องบอกว่าเวลาที่เราใช้เห็ดหอมสดกับเห็ดหอมแห้งปรุงอาหารเนี่ยรสชาติแตกต่างกันนะครับเนื่องจากว่าเห็ดหอมแห้งเนี่ยเขาถูกไป dehydrate จนแห้งแล้วเวลามาปรุงอาหารเนี่ยนะครับเขาจะทำให้มีรสชาติขึ้นมามากกว่าเห็ดหอมสดนะครับอย่างเวลาที่เราทำน้ำซุปเนี่ยเราก็จะสังเกตได้ว่าเราได้รสชาติที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวของเห็ดหอมแห้งด้วยนะครับเห็ดหอมเนี่ยนะครับถ้าเผื่อพูดถึงคุณสมบัติของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นหนึ่งใน superfood เลยนะครับสำหรับคนจีนเนี่ยเวลาเราดูละครหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลามีอะไรคนในบ้านต้องไปสอบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะให้ทานซุปเห็ดหอมเพราะว่าเขาช่วยบำรุงสมองด้วยแล้วก็โดยรวมเนี่ยต้องถือว่าเห็ดหอมเนี่ยเป็นยาอายุวัฒนะนะครับเวลาที่เราจะนำมาใช้เนี่ยเราต้องไปทำให้เขาพองตัวขึ้นก่อนโดยง่ายๆครับก็คือว่าเราใส่น้ำลงไปจะเป็นน้ำอุ่นก็ได้นะครับหรือน้ำที่อุณหภูมิห้องก็ได้ครับผม อ่าในระหว่างที่เราแช่เห็ดหอมไว้นะครับให้พองตัวดีวุ้นเส้นเกาหลีนะครับจะต้องบอกว่าเอ่อเขามีหน้าตาที่แตกต่างจากวุ้นเส้นไทยครับ สีเขาจะออก สีเทาๆวันนี้เราจะใช้ประมาณสองร้อยกรัมน้ำจะต้องเดือดดีนะครับแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปครับ ระหว่างที่เราต้มเส้นเรามาดูส่วนประกอบอื่นๆกันก่อนดีกว่านะครับผมก็จะมีเนื้อหมูสันคอนะครับเราจะหั่นเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับมีกระเทียมสับครับผมมีซีอิ๊วขาวมีซอสหอยนางรม อ่าอันนี้เป็นหอมใหญ่เราก็ซอยเป็นเส้นๆนะครับเช่นเดียวกับแครอทนะฮะแล้วก็จบท้ายเราก็จะมีต้นหอมจะมีผักชีครับเอาละตอนนี้วุ้นเส้นของเราได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอามากรองน้ำออกครับ เราจะต้องล้างด้วยน้ำเย็นครับ เอาละครับล้างด้วยน้ำเย็นเสร็จแล้วเราใส่กลับในชามนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เส้นเขาติดกันน้ำมันงาครับผมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเมนูจับเชเนี่ยนะครับหลายๆคนคิดว่าต้องเอาวุ้นเส้นลงไปผัดไม่ผัดนะครับ แต่เราจะผัดเครื่องที่เหลือครับผมอ่ะเราพักวุ้นเส้นไว้ตอนนี้เห็ดหอมของผมพองตัวขึ้นแล้วนะครับบีบน้ำออกครับผมซอยเป็นชิ้นบางๆครับ หลังจากนั้นนะครับกระทะตั้งไฟครับผม น้ำมันงาประมาณสามช้อนโต๊ะครับ ใส่ส่วนประกอบของเห็ดหอมลงไป หมูครับ กระเทียม แล้วก็หอมใหญ่ครับผม ใส่ทุกอย่างลงไปนะครับ นำลงไปผัดกับน้ำมันงาครับ เอาละ หลังจากที่หมูสุกดีนะครับขั้นตอนการปรุงของเราง่ายมากครับซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วขาว อ่าใส่ลงไปนะครับเคล้าให้เข้ากันก่อนครับ แล้วเราค่อยใส่แครอทครับ คนเบาๆ ให้เข้ากันดีนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นำออกจากความร้อนนะฮะ นำลงไปรวมกับวุ้นเส้นของเราครับอ่าเสร็จแล้วนะครับผม ผักชีครับเราซอยหยาบๆครับ ต้นหอมเราหั่นเป็นท่อนครับ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ตักใส่จานสวยๆเพื่อเสิร์ฟครับ พริกไทยดำครับ เราสามารถที่จะรับประทานเย็นๆนะครับหรืออุ่นๆก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือจับเชเห็ดหอมครับ และสำหรับแฟนๆชาว YouTube ที่ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่ม subscribe บนหน้าจอเลยครับ